กลับบ้านแล้วครับ แวะที่สุรินทร์นะครับ จะไปดูข้าวสุรินทร์
เออนี่ไงมีลูกชิ้น
มีบ่
ไม่มีมีแต่ลูกชิ้น
อ๋อ ตรงนี้บ่มี
เออ แต่ตอนนั้นเรามามันมีไง เดี๋ยวซื้อลูกชิ้นก่อนตอนนั้นเรามามีไง
อ๋ออันนี้เขาขายแตงโม อยากกินก็ซื้อตัว ข้าวเหนียวดำใหม่ กิโลละ60 บาท โอ้ มีแตงโมแล้วก็ มีแตงโม มีผลไม้ดอง แล้วก็มีบักสมหม้อ เพิ่นมีข้าวขายอยู่ข้าวเหนียวดำ
มะละกอเหรอ
แตงโมลูกบักใหญ่มัน
50 บาท
แตงโมลดให้ได้แตงโม
โอ้
เก็บมาสวย
มะละกอจากสวนเหรอครับ สวยมากเลย โอ้นี่เลย
ยังเต็มคออยู่ที่บ้านอีกเนี่ย
โอ้โห
ไม่เอามาหมดเลย เต็มคออยู่
ลูก
สี่ต้น
ลูก20 บาท ลูก25
เลือกเลย
มะละกออะไรเนี่ยพี่มะละกอบ้านนั่นน่ะ
ครับเป็นมะละกอบ้านผสมไข่ดำ
เอาบ่ไปกินบ่หรือว่า
ผสมฮอลแลนด์บ้างอะไรบ้าง
อันนี้จะฮอลแลนด์
ข้าวเหนียวดำนี่ข้าวเหนียวจังได
ข้าวเหนียวดำนี่เป็นข้าวเหนียวที่ไม่ได้คัดไม่ได้ขัดสีมากก็คือเอาเป็นข้าวเหนียวกล้องไปเลย
ข้าวกำบ้านเฮานั่นบ่
ข้าวกำเลย
อ๋อ
ครับผมเนี่ยมะละกอบ้านอร่อย Red Lady อร่อย
ผมชอบกินมะละกอบ้าน
อันนี้เป็นข้าวเหนียวที่สมองสำหรับที่เอาไปผสมกับไอ้ข้าวเหนียวขาวใช่ไหมน่ะเออถ้ากินแต่มันล้วนๆมันก็จะทำให้กรุบกรับกรุบกรับ เพราะมันแค่เอาเปลือกออกมันไม่ได้ขัด
อ๋อ
มันมีประโยชน์เยอะคือสีดำนี่แหละครับก็เอาไปผสม
โอ้ข้าวเหนียวดำ โอ้ สนใจอยู่
อย่ากิ้งเด้อ
มามาใส่
พ่อวางกล้องก่อนเอาให้พี่สองลูก
โอ้คือลูกใหญ่แท้
ง่ายเนี่ยอร่อย Red Lady อร่อย
อืม อันนี้น้ำเอาลูกนี่บอกคือบ่งามแท้
เนี่ย Red Lady เนี่ยอร่อย ผมชอบกินแต่ Red Lady ฮอลแลนด์ผมไม่ค่อยชอบ
ฮอลแลนด์มันไม่ได้แข็งแต่มันหวานน้อย เราเน้นที่หวาน ผลไม้เต็มรสเลยแตงโมได้มาแล้ว
ได้ไปแล้ว
ได้มาโน่นศรีสะเกษ
ครับผม
ไปขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
ครับผม
ไปซื้อไอ้
เอาอันนี้อย่างเดียวใส่เอง วางก่อนอันนี้เขาเรียกมะละกอบ้าน
ซื้อลูกชิ้นแล้ว
เขาเรียกมะละกอบ้านฮอลแลนด์เราไม่กินหรอกกรุงเทพเยอะแยะฮอลแลนด์แต่มะละกอบ้านน่ะมันไม่มีขายแน่นอนฮอลแลนด์จะเจอ